แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาดูวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีของเราของม.2 นะคะ จะเป็นบทที่ 4 แล้วนะคะลูกเป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงมาคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะจุดประสงค์ของบทเรียนนะคะ เลือกใช้เทคโนโลยีโดยคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ คาดการณ์แนวโน้มเทคโนโลยีในอนาคตนะคะ มาดูนะคะ การคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตนะคะ มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลหรือความรู้ ที่มีความเป็นไปได้นะคะ ต้องคำนึงถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ของมนุษย์สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยนำปัจจัยหรือสาเหตุที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงมาคาดการณ์และพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีที่มีอยู่เดิมนะคะ หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยตอบสนองนะตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ และเป็นข้อมูลในการเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด และพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์นะคะ ทีนี้เรามาดูวันนี้นะคะ ในภาพนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ครูจะให้หนูดูภาพต่อไปนี้นะคะ ว่ามันเกิดขึ้นปัญหามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ และเราจะนำเทคโนโลยีใดมาแก้ปัญหานะคะ และคาดการณ์ว่าในอนาคตจะแก้ปัญหาได้อย่างไรนักเรียนดูนะคะเนี่ยสภาพนะคะ สภาพในเมืองกรุงเนาะอันเนี้ยในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนาะแต่บ้านเรามันจะไม่เป็นแบบนี้นะนักเรียนลองคิดแล้วมาช่วยครูนะคะว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหายังไงแบบเนี้ย นะคะเนาะเดี๋ยวคิดไว้ในใจก่อนนะคะเนาะลูกเนาะ เทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตลอดเวลาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน ซึ่งสาเหตุหรือปัจจัยมาจากหลายด้าน เช่น ปัญหาความต้องการ ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ เศรษฐกิจสังคม โดยอาจเป็นการปรับปรุงกระบวนการผลิต ลักษณะทางกายภาพ วัสดุ หน้าที่ใช้สอย ระบบกลไกการทำงาน การใช้งาน รวมถึงประสิทธิภาพของวิธีการนะคะ สิ่งของเครื่องใช้หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะ การวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสิ่ง ของเครื่องใช้หรือวิธีการเนี่ยนะคะทำให้รู้ถึงสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อให้สิ่งของเครื่องใช้หรือวิธีการสามารถแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการมากขึ้นนะคะเนาะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมนุษย์นะคะ มนุษย์ก็เลยหาค้นพบวิธีมาช่วยนะคะ เทคโนโลยีต่างๆมาดูสมัยแต่ก่อนกันเนาะสมัยแต่ก่อนมันจะเป็นแบบว่าซักผ้านะคะอาบน้ำตาม ลำธารลำคลองลำแม่น้ำนะตามแม่น้ำนะคะแล้วก็ซักผ้ามาเรียบร้อยนะคะ ต่อมามันก็พัฒนามาเรื่อยๆเห็นไหมคะจนเดี๋ยวนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเนาะเดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้าอัตโนมัติก็มีหลายแบบนะคะเนาะด้านฝาหน้านะคะ2ถังปั่นอบแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีพัฒนาการมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดูนะคะเนาะ ทีนี้สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ เช่นความต้องการของมนุษย์นะคะ องค์ความรู้และความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรมของเราซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็ทำให้เทคโนโลยีมันต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ disruptive นะคะ แล้วก็เทคโนโลยี คือนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่สร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ที่ใช้เทคโนโลยีนะคะ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง disrupt ต่อ เทคโนโลยีเดิมนะคะ รวมทั้งอาจทำให้ธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีแบบเดิมๆเนี่ยมันล้มหายตายจากออกไปนะคะ ซึ่งต่างจากนวัตกรรมต่อไปที่แบบว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ เพิ่มคุณภาพของสินค้าหรือลด ต้นทุนกระบวนการผลิตแบบเดิมๆนะคะ ตัวอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตไร้สายนะคะ วัสดุแบบนาโนอันเล็กๆ ชิปอันเล็กๆนะคะลูกเนาะ เทคโนโลยีหุ่นยนต์แบบยานพาหนะแบบไร้คนขับหรือแบบกึ่งไร้คนขับอะเนาะ มันก็จะมีอะไรต่างๆเนาะ การเลือกใช้เทคโนโลยีมันเลือกใช้แบบไหนนะคะ มันต้องมาคำนึงถึง ผลที่เกิดขึ้นต่อชีวิตสังคมและก็สิ่งแวดล้อม คือการเลือกใช้เทคโนโลยีโดยคำนึงถึงชีวิตนะคะ การเลือกใช้โดยคำนึงถึงสุขภาพของผู้ใช้งานนะคะ การเลือกใช้โดยคำนึงถึงสังคมนะคะ สังคมว่าเช่นเศรษฐกิจวัฒนธรรมมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยค่ะ ต้องคำนึงถึงสภาพสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยหลักเลยว่ามันจะไม่ต้องมากระทบต่อ มลภาวะต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางอากาศอย่างเงี้ย มลภาวะที่เป็นพิษนะคะลูกเนาะ อันนี้เราต้องมาคำนึงถึงเลยนะคะ ทีนี้การคาดการณ์เนี่ยคาดคะเนล่วงหน้าเนี่ยโดยอาศัยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าใช้ข้อมูลตามหลักกฎหรือทฤษฎีในการคาดคะเนเนาะ เรามาคำนึงถึงอะไร ก็จะเป็นสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเนาะ เพื่อจะต่อยอดของมนุษย์นะคะ ทีนี้ อันนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีนะคะ อย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์นะหรือว่าเรียกว่า AI เนาะ โลกกึ่งเสมือนจริงเนี่ยค่ะ บล็อกเชน โดรน นะคะ และอินเทอร์เน็ตเพื่อทุกสิ่ง หุ่นยนต์นะคะ โลกเสมือนจริง หรือว่าระบบพิมพ์3มิติอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆขึ้นมาขึ้นนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ จบแล้วค่ะเรื่องนี้